สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนูเรียนายาโงกค่ะ เป็นตัวแทนนำเสนอโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ค่ะ โครงงานมีชื่อว่าดื่มน้ำทำธุระอย่างเป็นระเบียบค่ะ ในส่วนของบริบทโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดกลางและเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน บุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบ คน และเป็นโรงเรียนวิถีพุทธค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ โดยจะประกอบไปด้วยการมีระเบียบ มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียงค่ะ การมีระเบียบในส่วนของโรงเรียนนะคะ จะประกอบไปด้วยการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน ตรงต่อเวลา ดื่มน้ำ ทำธุระอย่างมีระเบียบค่ะ เป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงในโครงงานนี้นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยไปดื่มน้ำทำธุระทีละสองคนอย่างเป็นระเบียบค่ะ โดยที่จะไม่ส่งเสียงดังรบกวนการเรียนของพี่ๆน้องๆชั้นอื่นๆค่ะ และตรงต่อเวลาค่ะ ลำดับต่อไปขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตให้ทางผู้ชมชมวิดีโอโครงงานนะคะ
ก้าวย่างอย่างมีระเบียบ สู่เส้นทางคุณธรรม
เรื่อง ดื่มน้ำทำธุระอย่างมีระเบียบ
ซึ่งโรงเรียนของพวกเราพบปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนไปเข้าห้องน้ำและดื่มน้ำไม่เป็นเวลา และนักเรียนไปทำธุระกันเป็นกลุ่ม
ส่งผลกระทบ เช่น หนึ่ง มีเวลาเรียนไม่พอในแต่ละคาบ สอง ตามงานไม่ทันเพื่อน สาม ส่งเสียงดังรบกวนพี่ๆน้องๆในการเรียน
ซึ่งสาเหตุเหล่านี้นะคะก็เกิดจาก หนึ่ง นักเรียนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน สอง โรงเรียนไม่มีกฎระเบียบอย่างชัดเจน และ สาม นักเรียนไม่มีความตระหนักในเรื่องของการเรียน
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนดื่มน้ำเข้าห้องน้ำอย่างมีระเบียบ สอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน สาม มีความตระหนักในเรื่องของการเรียนค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนักเรียนโรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ระยะเวลา หนึ่งภาคเรียนการศึกษาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
การแก้ไขปัญหา หนึ่ง สร้างกฎกติกาให้นักเรียน เช่น ทำบัตรขออนุญาตเข้าห้องน้ำให้นักเรียนไปครั้งละสองคน สอง ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้ทราบ สาม ทำตามแผนที่วางไว้ ซึ่งเราทำบัตรขออนุญาตให้นักเรียนไปห้องน้ำครั้งละสองคน และมีเวลาพักหลังคาบสองให้นักเรียนได้ไปทำธุระอย่างมีระเบียบค่ะ
ธรรมที่ใช้ในโครงการนี้นะคะก็คือหลักธรรม สามสิบแปด ประการ หลักมงคลที่ เก้า มีวินัยที่ดี วินโยจะสสุสิกขิโต
อ่านวินัยนำระเบียบสู่เรียบร้อย
คนใหญ่น้อยเปรมปรีดีหนักหนา
วินัยสร้างกระจ่างพ้อก่อศรัทธา
เพราะรักษากติกาพาร่วมมือ
วิธีประเมินผล หนึ่ง สังเกตการเข้าห้องน้ำของนักเรียนว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม
ผลการดำเนินโครงงาน นักเรียน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดื่มน้ำทำธุระอย่างเป็นระเบียบค่ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ต่อได้เลยนะคะ จะได้ทราบจังหวะกดเลื่อนสไลด์ของตัวเองค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็นนวัตกรรมของเรานะคะ โดยเราจะสร้างบัตรขออนุญาตเข้าห้องไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ โดยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงถึงหกเนี่ยเราจะเราจะสร้างเป็นอ่าป้ายห้อยคอให้กับนักเรียนค่ะ แล้วก็สำหรับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยเราจะใช้เป็นบัตรขนาดเล็กๆให้กับนักเรียนค่ะ ในส่วนอีกบัตรนึงนะคะจะเป็นบัตรขออนุญาตเข้าห้องน้ำที่มีชื่อของคุณครูค่ะ ในกรณีในบัตรเนี่ยเราจะให้ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินค่ะ โดยที่ เอ่อนักนักเรียนเนี่ยไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำแล้ว สองคน แต่จะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นจริง เด็กปวดท้องมากกว่าสองคนค่ะ เราจะให้บัตรนี้ให้กับนักเรียนคนที่สามซึ่งบัตรนี้เนี่ยเราได้ พัฒนามาจาก บัตรสองบัตร สองบัตรที่เราได้สร้างขึ้นค่ะ เพราะว่าโดยก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำขึ้นมา แต่จะมีเหตุการณ์ที่นักเรียนเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำหรือดื่มน้ำเนี่ยมากกว่าสองคน ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่มีบัตรนี้ บัตรนี้ให้เด็กนะคะ ทีนี้เราได้พัฒนาจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเพิ่มเป็นบัตรขออนุญาตเข้าห้องน้ำที่มีชื่อคุณครูโดยเราจะอนุญาตให้ใช้ เอ่อหลังจากที่บัตรสองบัตรเนี่ยถูกใช้ไปแล้วโดยที่เพื่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยในห้องเนี่ยไม่มีบัตรซึ่งในแต่ละห้องเราจะให้บัตรไปทีละสอง สองบัตรค่ะ สส่วนคุณครูเนี่ยจะมีอีกหนึ่งบัตรไว้สำรองค่ะ
ค่ะสำหรับผลความสำเร็จนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะค่ะนักเรียนของเรานะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือในเรื่องของเอ่อนักเรียนเนี่ยจะเกิดในเรื่องของวินัยมากยิ่งขึ้นนะคะวินัยในเรื่องของการดื่มน้ำเข้าห้องน้ำตรงเวลานะคะนักเรียนมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งนักเรียนจะต้องรับผิดชอบในเรื่องเวลาที่เขาที่ที่เขาจะต้องตระหนักในเรื่องของการเรียน รับผิดชอบในเรื่องของขวดน้ำนะคะหรือแก้วน้ำของตัวเองนะคะแล้วก็มีระเบียบวินัยในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของพื้นที่ส่วนรวมนะคะเพราะว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำแบบนี้ค่ะคือเด็กจะต้องไม่พูดคุยส่งเสียงดังรบกวนคนข้างห้องนะคะแล้วก็จะต้องรีบไปแล้วก็รีบกลับมาเรียนนะคะเพื่อที่จะเรียนให้ทันเพื่อนแล้วการเรียนการสอนของคุณครูเนี่ยก็จะได้เป็นไปตามกระบวนการนะคะมีความตรงต่อเวลามากยิ่งขึ้นนะคะไม่เสียเวลาในเรื่องของการเรียนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเด็กเนี่ยจะรู้จักในเรื่องของการวางแผนล่วงหน้านะคะวางแผนในเรื่องของการดื่มน้ำเพราะว่า ก่อนเข้าคาบเรียนนะคะในคาบที่หนึ่งเนี่ยเอ่อก่อนก่อนที่จะเข้าคาบเรียนคาบที่หนึ่งเขาจะต้องไป เข้าห้องน้ำทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็จะเข้าอีกทีหนึ่งก็คือในคาบที่ว่าพักสิบนาทีส่วนตอนบ่ายนะคะก่อนที่จะเข้าเรียนในคาบบ่ายคาบที่หนึ่งอะค่ะเขาก็ต้องไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะส่วนของคุณครูนะคะของคุณครูเนี่ยเอ่อก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในเรื่องของการแสดงพฤติกรรมในเรื่องของการดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็มีความสม่ำเสมอในเรื่องของการใช้กฎกติกากับนักเรียนทุกคนนะคะกับคุณครูทุกท่านก็คือเราจะต้องทำกันทั้งโรงเรียนนะคะเหมือนตอนแรกๆนะคะเราจะมีการนำร่องเฉพาะแค่ปหนึ่ง สอง สามนะคะพอเราทดลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ผลก็เลยเอ่อเด็กๆสภานักเรียนเนี่ยกับแกนนำเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อเราต้องควรที่จะขยายทำทั้งโรงเรียนนะมันจะได้ตอบโจทย์กับกระบวนการในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมด้วยนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยเกิดการเปลี่ยนก็คือในเรื่องของการบูรณาการนะคะในเรื่องของระเบียบวินัยในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องการดื่มน้ำการรักษาความสะอาดเนี่ยเข้าไปกับบทการการเรียนการสอนนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะมีผลสำเร็จก็คือมีมีนวัตกรรมนะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาระเบียบวินัยของนักเรียนนะคะซึ่งเราก็จะมีการต่อยอดนะคะ ไปถึงเรื่องระเบียบวินัยด้านอื่นๆด้วยนะคะตรงนี้ก็คือในเรื่องของการวางแผนต่อไปในอนาคตนะคะส่วนผู้บริหารนะคะก็คือ เห็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของ คุณธรรมนะคะให้กับเด็กนักเรียนผู้บริหารมีการสนับสนุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็คือในเรื่องของการจัดหา จุดดื่มน้ำเพิ่มเติมนะคะให้กับนักเรียนนะคะเหมือนกับตอนแรกอะค่ะเราจะมีแค่ จุดเดียวนะคะก็คือข้างห้องห้องห้องผอนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามองเห็นถึงความสำคัญว่าถ้าเกิดเด็กเดินไกลๆเนี่ยมันก็จะทำให้เสียการเรียนเสียเวลาได้นะคะเราก็เลยเอ่อเพิ่มจุดดื่มน้ำให้กับนักเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มีเพียงพอนะคะแล้วก็กำหนดนโยบายชัดเจนนะคะมีการวางระเบียบ แนวปฏิบัติทั้งครูทั้งเด็กต้องทำอย่างทั้งโรงเรียนทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็คือเอ่อเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะในโรงเรียนของเรานะคะ ค่ะปัจจัยความสำเร็จนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่านะคะแค่คุณครูและนักเรียนอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะคะจะต้องมีผู้บริหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตรงนี้ก็คือผู้บริหารเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์นะคะเห็นในเรื่องของการพัฒนาเรื่องคุณธรรมอัตลักษณ์เนี่ยที่จะให้นักเรียนของเราเนี่ยเกิดคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็จะต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะคะส่วนคุณครูนะคะก็ต้องติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะคะต้องให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะในเรื่องของระเบียบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระเบียบการวางรองเท้านะคะการเดินแถวการรับประทานอาหารอันนี้ก็คือ เราก็กำลังทำอยู่นะคะแต่ว่าที่เรายกโครงงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าโครงงานนี้ค่ะมันให้เขาเรียกว่าอะไรเกิดประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะตรงนี้ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ โรงเรียนของเราก็ทำโครงงานหลายเรื่องนะคะแต่ว่า โครงงานนี้ค่ะเป็นโครงงานที่เราทำทั้งโรงเรียนนะคะส่วนนักเรียนนะคะของเราเนี่ยก็จะมีนักเรียนแกนนำนะคะ แกนนำที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะก็คือเราไม่นิ่งดูดายนะคะเราต้องการที่จะพัฒนานะคะให้โรงเรียนของเราให้นักเรียนของเราเนี่ยมีคุณภาพนะคะผู้ปกครองนะคะก็ให้การสนับสนุนนะคะมีการปลูกฝังนักเรียนในเรื่องของการตรงต่อเวลาการรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะปัจจัยความสำเร็จของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือทีมหนุนเสริมนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยท่านอาจารย์นะคะได้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ทำให้พวกเราอะค่ะมีกำลังใจนะคะที่จะพัฒนาเดินหน้าต่อไปนะคะในเรื่องของการ ขับเคลื่อนนะคะเกี่ยวกับคุณธรรม ให้ได้กับเขาเรียกว่าอะไรให้ให้โรงเรียนของเราอะค่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาต่อไปนะคะก็คือระเบียบดีมีความรับผิดชอบแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงนะคะตรงนี้เราก็และในปีนี้นะคะจากเมื่อก่อนนะคะโครงการกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมอะค่ะมันเป็นแค่กิจกรรมเล็กๆกิจกรรมหนึ่งนะคะแต่ว่าในปีนี้ค่ะ ผู้บริหารก็เห็นความสำคัญนะคะก็ได้บรรจุลงไปในแผนปฏิบัติการนะคะแล้วก็ให้เป็นโครงการโรงเรียนคุณธรรมนะคะซึ่งเราจะทำกันอย่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอย่างมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เราก็จะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขยายผล มุ่งเน้นไปที่ระเบียบวินัยด้านอื่นๆอีกด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็จะสร้างการรับรู้ให้กับครูนักเรียนผู้ปกครองอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเหมือนเด็กบางรุ่นนะคะ เด็กที่ได้จบไปเนี่ยเด็กแกนนำเนี่ยค่ะที่เขาจบปีการศึกษานี้ไปเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังเด็กเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็วางแผนเพื่อที่จะให้ เด็กในแต่ละห้องอะค่ะจะต้องมีแกนนำของห้องเรียนของแต่ละห้องก็คือจะทำงานกันอย่างเข้มแข็งมากเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับบ้านด่านสันติราษฎร์นะคะ เราก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ